สวัสดียามค่ำ ตอนนี้ก็เวลา 3 ทุ่มนะครับ ของวันที่ 31 ธันวาคม 2565 ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ วันนี้ผมก็ทำการ ให้น้ำสำหรับโรงเรือน เพาะเห็ดของเรานะครับ ที่เริ่มติดเม็ด เพราะว่าชั้นเพาะค่อนข้างแห้งนะครับ ก็เลย รดน้ำไปแล้วเรียบร้อย ก็คอยมาดูว่าพรุ่งนี้เช้า เห็ดเหล่านี้จะโต มากนักสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าชั้นแห้งมากเกินไปเห็ดก็ไม่ออกนะ ถ้ามันแห้งไปเห็ดก็ไม่ออกก็เลยต้องลดนะ เม็ดเห็ดเล็กๆก็มานะครับ ตอนนี้ก็ยังเปิดระบายอากาศไล่ความชื้นส่วนเกินอยู่ เนี่ยเริ่มเห็นมานะครับ ชั้นบนก็จะเยอะหน่อย ชั้นบนก็โชยน้ำไปแล้วนะ เนี่ยนะครับ เห็ดหน้าหนาวของผมก็จะออกประมาณนี้ อันนี้ราเขียวเกิดขึ้นมาแต่เจอการอับอากาศและความร้อนนะครับ ก็เลย ตายไปเรียบร้อย ฝั่งนู้นก็ เหมือนกันนะครับ ก็มีมาแบบปลาปลาย ชั้นล่างก็เห็นบ้างนะครับ ส่วนมากจะออกด้านข้างก่อน เพราะว่าผมใส่กากมันค่อนข้างหนา นะครับ ส่วนมากจะติดหัวลงท้ายลง ก่อน เพราะว่าเขาใกล้ประตูอากาศ เนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นชั้นบน เราจะปิดอับอากาศให้เลยหลังจากรดน้ำไม่ได้นะครับ เดี๋ยว เห็ดเขาจะยุบเสียหมด ตอนนี้ก็ อากาศค่อนข้างเย็นมากนะครับ นี่แบบนี้ก็เป็นเม็ดเห็ดนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะโตมานะครับ ชั้นล่างตรงนั้นไก่เขี่ยของผมนะ ตอนตัดใยแล้วแอบเข้ามาตอนไหนไม่รู้นะมาเขี่ยลง โซนนี้มีราขาว ผมก็เลยลดยูเรียไป ก็ไม่ลามนะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้อากาศเข้ามาถ่ายที นี่ก็จะเป็นเม็ดเห็ดเล็กๆนะ ที่กำลัง ทยอยมา โชยน้ำไปก็มีความชื้น พอดิบพอดีนะครับ ให้พอดิบพอดี ตอนนี้เข้ามาก็รู้สึกว่า ใช้ได้แล้ว ผมก็เปิดอากาศหลังจากที่ ทำการรดน้ำไปประมาณ 30 นาทีได้ อุณหภูมิชั้นเพาะก็ 32 นะครับ อุณหภูมิชั้นเพาะ 32 นะ ผมปรับกล้องก่อน นี่นะครับ 32 องศา แต่อากาศข้างนอกประมาณ 21 นะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ติดเม็ดเยอะที่สุด สังเกตนะครับ วันนี้ก็คือมีอาการบ้าใยที่เม็ด ก็คือ อากาศน้อยและวัสดุค่อนข้างแห้งในตอนกลางวัน ตอนนี้ก็เลยเปิดอากาศ 30 นาทีแล้วก็รดน้ำ แล้วก็หลังจากรดน้ำนะครับ ก็เปิดทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ให้ความชื้นเขาลงไปในชั้นเพาะนะครับ ให้มันกระจายไปแบบ ทั่วๆหน่อย ชั้นล่างมีไหม ชั้นล่างเนี่ยก็มีเม็ดเห็ดนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 6 นะครับ หลังจากที่เราตัดใหญ่ ก็ถือว่าเห็ดยังมาปกติอยู่ ลากวนก็ยังเห็นไม่มากนะครับ ลงที่ 4 อันนี้ลงที่ 2 นะ ลงที่ 1 ที่เพาะไปก่อน ลาขาวกินเรียบร้อยแล้วเปิดทิ้งแล้วนะครับ ไม่ได้เห็ดสักดอก <laughs> นี่แหละครับ เขาว่า เพาะ 4 เสีย 1 เพาะ 3 เสีย 1 ก็ยัง โอเคนะครับ ก็ยังพอได้สำหรับการเพาะเห็ด นี่เป็นโรงกากดินล้วนโรงที่ 4 ของเรา อันนี้เพิ่งตัดใยวันนี้นะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเมื่อเช้า เป็นเชื้อเพชรพญาแลของเราเหมือนเดิม แต่ตัวนี้จะเป็นเชื้อตัวใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เปิดระบายอากาศอยู่นะครับ รูจั่ว ตรงนู้นผมเปิด 1 รู 2 รูนะครับ ด้านตะวันออกมันเป็นลมนะครับ ลมเยอะผมก็เลยไม่เปิด แต่ผมจะไปเปิดรูด้านข้างนะ เนี่ยรูด้านข้าง 1 2 3 นะครับ 4 5 6ตอนนี้ก็ ระบายอากาศมาสักประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ผมก็มาเปิดค่ำๆที่ลมนิ่งๆแบบนี้แหละนะครับ เพื่ออะไร เพื่อไล่แก๊สเสียนะครับ เพื่อไล่แก๊สเสียที่มัน โดนความร้อนตอนกลางวันนะครับ แล้วมันจะระเหยออกมาจากวัสดุเพาะ ทีนี้ก็เป็นการค่อยๆขับความชื้นจากวัสดุเพาะ ให้มันค่อยๆหมาดเพื่อทำการติดเม็ดในอีกประมาณ 3 วัน 4 วันก็ว่ากันไปนะครับ นะก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ การเพาะเห็ดฟางของเรา ก็ต้องหมั่นดูแลเอาใจใส่สักหน่อยนะครับ แต่ละวันเข้ามาก็ต้องมาดูว่า มีราอื่นก่อกวนไหมนะ มีอะไรที่แปลกประหลาดจาก เห็ดของเราหรือเปล่า โรงนี้อบได้แค่ 55 องศาด้วยนะครับ เป็นกากดินล้วน แต่เป็นกากดินที่เศษมันเยอะมากๆ กากดินที่เศษมันเยอะ นะ ก็ ถือว่า อากาศข้างใน มีสภาพความอุ่นในระดับหนึ่ง ก็ต่อไปผมก็จะ ปิดโรงเรือนแล้วนะครับ เนี่ยถ้าออกมาจะเป็นอีกสภาพอากาศหนึ่งเลย นะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ปิดนะปิดแบบนี้เอาตัวหนีบหนีบหนีบนะครับ นี่ถ่ายคนเดียวครั้งแรกว่าจะไม่ได้ถ่าย เพราะว่าก็ มีแต่คนลากตัวไปกินปีใหม่ เพราะว่าจะไม่ได้ถ่ายแต่ว่าก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็จะ คืนนี้ก็จะลากเตาไปนึ่งก้อน เชื้อเห็ดฟาง ของเรา นะครับก็ปิดให้เรียบร้อย รูอากาศปกติในช่วงนี้เขาก็ต้องหุบให้ได้มากที่สุดนะ แต่มันเป็นช่วงแรกของการตัดใยนะครับ เพราะฉะนั้นรูอากาศผมก็จะให้เยอะหน่อย ตอน <coughs> กลางคืนก็ยังเปิดอยู่นะครับรูข้าง รูจั่วก็ยังเปิดอยู่ เพราะว่า ตัดใยน้ำไปเยอะเลยก็ต้องการขับไล่ความชื้นด้วยนะครับ ที่มันอยู่ในวัสดุเพาะนะ เดี๋ยวถ้ามันชื้นแล้วสะสมเป็นระยะเวลานานเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องราเขียว แต่ถ้าแห้งเกินไปแล้วมีความร้อนก็เกิดปัญหาเรื่องราขาว นะครับโอ้มันหลายปัจจัยนะครับหลายปัจจัยมากๆเลย เราต้องหมั่นสังเกตและปรับ สภาพอุณหภูมิให้มันได้ เนี่ยพอผมปิดโรงเรือนไปนะครับเนี่ย สักครู่นะครับ นี่ พอผมปิดโรงเรือนไปนะครับ เดี๋ยวความร้อนจากกากมันเขาจะขึ้นมาเอง ความร้อนที่อยู่ในกากมันเขาจะขึ้นมาแล้วจะทำให้ ชั้นเพาะที่เรารดน้ำไปเปียกๆในตอนกลางวันเนี่ย มันค่อยๆหมาดลงหมาดลงไปเรื่อยนะครับ แล้วมันก็จะ เกิดการติดเม็ด ถ้าผมคาดไม่ผิดนะถ้าไม่โดนเล่นงานอะไร ระหว่างทาง <laughs> ก็เสียวๆอยู่นะเพราะว่า มัน อบได้แค่55องศานะครับ บางทีกลางวันมันอบไม่ได้นะครับต้องมาอบตอนกลางคืนซึ่งอุณหภูมิค่อนข้างต่ำ แล้วก็ความชื้นในอากาศค่อนข้างเยอะ มันก็เป็นการอันยากที่จะดันให้ถึง60เพราะว่า เตานึ่งผมก็เป็นเตาระบบแก๊สอะนะ มันก็เป็นรุ่นเก่าด้วยไส้ การนึ่งมันก็ไม่ได้เยอะเหมือน ของทุกวันนี้นะครับ จะสังเกตได้ยังไงว่าเห็ดสุขภาพดีไม่ดีหรือหนาวไม่หนาว ก็ดูจากสีดอกนะครับ ถ้าสีดอกดำๆแบบนี้นะครับ ผิวไม่ค่อยขาวนะครับ ผิวไม่ขาว มีความเป็นขยุกขยักหน่อยๆ แสดงว่ายังมีความเย็นของสภาพอากาศข้างนอกเยอะอยู่นะครับ ถึงอุณหภูมิชั้นเพาะจะ 30 กว่าองศาก็ตามนะ ถึง3 อุณหภูมิชั้นเพาะจะ 30 กว่าองศาก็ตามนะ มันเป็นอาการปกติของ ฤดูนี้นะครับ เป็นเรื่องปกติเลย ที่มันจะเกิดอะไรแบบนี้นะ ก็ เดี๋ยว ถ้าสภาพอากาศข้างนอกมันร้อนขึ้นมามากๆนะครับ แล้ว ความชื้นข้างในมันดีเดี๋ยวดอกเขาก็จะค่อยๆขาว เองนะครับ แต่ก็ยังไงก็ได้ครับ ขอให้ออก ยังไงหน้าหนาวก็ไม่ใช่ฤดูกาลของเห็ดฟาง โดยปกติวิสัยของเขาอยู่แล้วนะครับ มันไม่ใช่ฤดูกาลของเขา การที่ทำให้ออกมาได้ก็ถือว่า โอเคใช้ได้แล้วแหละ <laughs> ตรงนี้ก็แห้งนะครับ ตรงนี้ก็แห้ง ผมไม่ได้รดน้ำ แต่มันก็มีติดเม็ดติดอะไรมานะ แต่ผมไม่ได้รดเพิ่มเพราะว่า มีดอกเล็กๆอะไรอยู่ ไม่ได้โชยมาถึงด้วย เดี๋ยวอาจจะโชยเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ในโซนนี้เนาะ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้หัวโรงเรือนด้วย ถ้าใครสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นปัญหาหนึ่งที่กำลังเกิดก็คือราขาวเพราะมันแห้ง เนี่ยนะครับ ราขาว เพราะว่าความชื้นมันน้อย นะเดี๋ยวผมจะเอาน้ำมาลดตรงนี้โซนนี้หน่อย ถ้าสาดไฟไปมันจะดูเป็นแห้งๆหน่อยนะครับ นี่ถ้าไหนมันชื้น มันก็จะเป็นสีออกมีน้ำมีนวลหน่อย เดี๋ยวผมก็จะ เอาสายยางเอาน้ำเข้ามาฉีดนะครับ เพื่อปรับ ความชื้นให้กับณจุดนั้นนะครับณจุดโน้นนะ ผมก็จะไม่ได้ถ่ายหรอกผมก็เอาแค่สายยางน้ำสะบัดสะบัดแค่นี้เองนะครับ แล้วก็จะเปิดโรงเรือนทิ้งไว้ไปอีกสักระยะเพราะว่า มันต้องระบายความชื้นส่วนเกินนะครับ หลังจากที่เราลดน้ำเราจะปิดเลยไม่ได้ <coughs> เดี๋ยวลดไปพร้อมกันก็ได้ผมเสียบปลั๊กก่อน พอดีเดินไฟมาแล้วแหละแต่ว่า ยังไม่ได้ถอดปลั๊กใหญ่พอดีนะครับนี่ เสียบปั๊บเข้าไป มีน้ำหรือเปล่า อ๋อเขาถอดปลั๊กตรงนู้นนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่ะบอกน้อง เสียบปลั๊กให้แล้วนะครับน้ำมาแล้วเดี๋ยวเราไปกัน รถแบบไหนรถน้ำมาดูกันนะครับ รดน้ำนะครับรดแบบนี้ นะครับ แค่นี้พอเลย เนี่ย แค่นี้พอนะครับ พอแล้ว ก็เอาออก เนี่ย เท่านี้เองนะครับ แล้วก็ไปถอดปลั๊ก น้ำหมอกลงก็ปิดไว้แบบนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ต้องเอาใจใส่นะครับ หลังจากที่เห็ดติดเม็ดมา เป็นช่วงอนุบาลดอกเนี่ย ต้องเอาใจใส่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ มันสังเกตว่ามีอะไร แปลกๆหรือเปล่านี่ ล่าเขียว แต่มันก็ตายแล้วแหละ แต่ก็ออกให้เห็ดมันได้เกิด นะ ก็หมั่นสังเกตเอานะครับ มันไม่มีสูตรตายตัว อยู่ที่การสังเกต แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเหมือน มีแมลงกินดอกเห็ดนะครับ เนี่ย หรือหนูมาแทะไม่รู้ เห็นดอกที่สองแล้วนะ มาแทะดอกหัวดอกนะครับ ดอกโตก็มีนะครับ นี่ ดอกนี้พรุ่งนี้ก็พอเก็บแล้ว ความร้อนเยอะดอกเขายังจะไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ ต้องรออีกสักพัก เดี๋ยวดอกเขาจะแน่น นะ ช่วงนี้ก็ ปล่อยเขาไปก่อน นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะ เห็นเม็ดเห็ดที่ชัดกว่านี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ให้ความชื้นเรียบร้อย มันอาจจะขึ้นหรือมันอาจจะยุบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่เรารดน้ำไปเนี่ย เห็ดจะขึ้นไหม นะครับ มันจะเรียกเห็ดให้เกิดได้หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมาดูกัน การให้อากาศผมก็ให้รูข้างให้รูจั่วหน้าหลังเต็มที่แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อให้เห็ดจับเม็ด เพราะว่าเขาส่งสัญญาณคือ ดอกที่ติดเม็ดมาเป็นขนนะครับ ดอกที่ติดเม็ดมาเป็นขน ในโซนเนี้ยนะครับ มันก็เลย ดูออกนะครับ ก็เลยเติมอากาศไปเลย นะ ถ้าเราไปปิด 100% เลยมัน ถึงอุณหภูมิมันเย็น แต่ถ้าเราไม่ให้อากาศเห็ดก็ไม่สามารถเดินติดเม็ดได้ เราจะไปห่วงแต่อุณหภูมิแต่ไม่ห่วงเรื่อง การให้อากาศเห็ดก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะครับ เพราะฉะนั้นการให้อากาศก็ สำคัญ เช่นกัน มันจะทำให้เห็ดเดินติดเม็ด ถ้าอัดกากมันหนามันก็จะมีปัญหาเรื่องราขาวหน่อยนะครับ ใช่ การระบายอากาศไม่ดีนี่ ยิ่งชอบเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ปิดโรงเรือนเลยแล้วกัน นะ ปิดไว้ประมาณนี้ ปิดด้านหน้าอีกทีหนึ่งก็ เสร็จแล้วครับ เสร็จนะครับสำหรับภารกิจในวันนี้ดูแลเห็ด ในช่วงค่ำนะครับ โรงที่ติดเม็ดกับโรงที่ตัดใยนะครับ คลิปนี้ก็คงฝากไว้ประมาณนี้เป็นคลิปส่งท้ายปีเก่านะครับ เดี๋ยวต้อนรับปีใหม่ในวันพรุ่งนี้ ในปีพุทธศักราช 2566 นะครับ คริสตศักราช 2020 เท่าไหร่ 20 23 <laughs> นะครับผมก็ไม่เก่งเรื่องคริสตศักราชเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามผลงานกันว่าจะออกมาประมาณไหนนะครับ สวัสดีครับ